โอ้ฟาร์มเทียนสบายจัง
รู้เปล่าว่า Discord THELIGHT เขาจัด
คุณพระ
กิจกรรมพับกระดาษ
คือกิจกรรมเนี่ยนะเขาให้แกพับกระดาษอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับสกาย คือพวกเราพับอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
เอิ่ม ก็นี่ไง เรามีตัวอย่างรูปแบบให้พับให้สำหรับใครที่อยาก create ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอย หรือว่าจะเป็นปู สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ที่ Discord THELIGHT เท่านั้น
เว้นแต่ดิสอื่นจะจัดด้วย
รายละเอียดกิจกรรมที่อยู่ในหมวดหมู่พับกระดาษ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่ และถ้าเกิดว่าอยากส่งผลงานก็สามารถกดได้ตรงนี้ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง กดที่ ticket เลย ระบบจะส่งคุณมาที่ห้องส่งผลงาน ให้ส่งผลงานตามรายละเอียดที่เขียนไว้ ภาพถ่ายผลงานของคุณ เดี๋ยวนะ นี่มัน
ไม่ครับ
คลิปวิดีโอตอนพับกระดาษขึ้นบนฟ้า
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนจะได้ยศ Limited Edition
และถ้าเกิดว่าใครทำได้ถูกใจแอดมินก็รับไปเลยรางวัลอีกมากมาย รางวัลเยอะแยะขนาดนี้ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
ตั้งแต่วันที่ 9 กันยาถึง 18 กันยาปี 66 เท่านั้น
เข้ามาร่วมสนุกกันได้ที่ Discord THELIGHT ความสดชื่นคู่คนไทย โอ้